ซ้ายอุ้ย ลูกนี้ซ้ายแม่นครับ ซ้ายหน้าดีชาติมังกรเกี่ยวโดนลงหักล้ม แหม่ได้แข้งนะครับแต่ว่าโดนเททิ้ง เริ่มกันใหม่ครับ เสียแล้วเสียไป เริ่มกันใหม่ดีกว่าครับขยับมาสับด้วยศอกซ้าย ชาติมังกรวันนี้ตัวเล็กท้าดวลตัวใหญ่เลยครับ พลิกไปพลิกมาครับเมื่อคู่นี้ ได้ลูกขยันครับคืน โดนขวา ขวาคืน ซ้ายไปปลายเท้าโดนศอก พลิกพลิกมาหมุนหมุนหมุนแม่ สามร้อยหกสิบองศาครับสามรอบเลยครับ
มาจังหวะล็อกลัดหมุนตีนะครับมาสามร้อยหกสิบองศาของชาติมังกร ดูครับเตะขวาไปอีกทีนะครับสวนลงไป ตอนนี้ขวาขวาคืนครับ ต่อยคืนไปอีกทีครับ ในช่วงท้ายเกม
อืมแต่ว่าความใหญ่ความเล็กพอปะทะแล้วแม่
อ่าเขาเรียกว่า
นี่มันเรื่องเอ่อคู่ขี้
ต้องดูกันครับเลงปะทะนะครับ
อ่า
มาแต่ว่าชาติมังกรนี่ได้เหลี่ยมหมุนนะครับนี่ครับดันเข่าซ้ายครับเตะขวาไปอีกทีครับ มาเอาเตะขวานะครับยกเข้าไปครับ เกมในช่วงกลางยกสี่ ระทึกแล้วครับมวยไทยห้ายกกับเสน่ห์มวยไทยติดตามชมครับศึกมวยไทยพลังใหม่แข้งขวาชาติมังกร ล็อกในแล้วครับขึ้นเข่าซ้ายสู้ในเอาจังหวะขวางหน้าดันแทงครับ
มาเลยครับมาเลยครับ ได้เวลาระห่ำแล้วครับ สาดเข้าไปครับอาวุธมวยไทย ใส่ให้เต็มที่อ่า กดให้เต็มข้อล่อให้เต็มแข้งครับ ศรีรัตนะศรีสะเกษครับฝ่ายแดง น้ำเงินชุมพวงนครราชสีมา อ้าวครับ เดินแล้ว ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ มาพลิกวาง เดินอีกครับชาติมังกร ได้ไหมวางขวาจะเขี่ยให้ลงไม่ลงครับ ก้าวแล้วแทงโดนซ้ายครับคุณพิเชษ
ได้ลูกขยันนะครับชาติมังกร กำลังหาตัวผู้ชนะบดีครับคุณเบกกี้
มาจังหวะเดินบีบเกมนะครับนี่ครับโอ้ชาติมังกรเตะขวานะครับ มาเดินก็ไปสาดแข้งขวาก่อนอ้าวพอเยชาตินะครับมาโบกนะครับไม่ต้องเข้านะครับ มาชายมังกรชาติมังกร
เข้าไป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 เออ
ซ้ายเข้าไปนะครับเตะขวาไปครับแม่มวยยกห้านี่ครับ
ทำได้ทำเลยครับเออ
เสน่ห์มันต้องทำนะครับเอา
เออ
ทำได้ทำเลย
เพิ่งจะนาทีเดียวเอง
จังหวะนะครับ
เออ
อ่า
ไปโดนแข้งสุดท้ายดอกสุดท้ายเดี๋ยวกลับค่ายแม่นอนไม่หลับอีกครับ
เอออ่ะ
เตะก็เตะให้มันขาดไปเลยครับ
งานไง
เออ เอาอีกแล้ว
ทำได้ทำนะครับ
เออเอาอีกแล้ว
เออ
โบกอีกแล้วสั่งโบกอีกแล้วสั่งโบกอีกแล้ว
ตัวเดินตัวเดินไม่ใช่ตัวแพ้นะครับอ่าอันนี้พูดถึงว่ามองมุมทั่วไปนะครับ
อ่า เออเอาครับนี่ครับ
อ่ะไป
หันไปทาง
น้ำเงิน
น้ำเงินครับ
พลอยอภิชาติครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับ